ทางด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นำทีมผู้ประกอบการและสื่อมวลชน ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภูมิภาคต่างๆ กว่า 200 ราย พบปะเสนอขายสินค้าและเส้นทางการท่องเที่ยวในไตรมาสที่ 1ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติมณฑาทิพย์จังหวัดอุดรธานี นางธนพรผุ่นเพิ่มผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานีนำผู้ประกอบการและสื่อมวลชน จากจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมพบปะเสนอขายสินค้าและเส้นทางการท่องเที่ยวไตรมาสที่ 1 เพื่อกระตุ้นการขายภายในประเทศให้กลับมาคึกคัก Amazing อีสาน Amazing ยิ่งกว่าเดิม ภายใต้ชื่อตอนทะเลบัวแดงกับทะเลใต้แอดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยยังคงรักษาแนวทางรูปแบบเที่ยววิถีใหม่สไตล์ New Normal โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นำทีมผู้ประกอบการและสื่อมวลชนในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภูมิภาคต่างๆ กว่า 200 ราย เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อนำเสนอขายและแลกเปลี่ยนสินค้าทางการท่องเที่ยว และเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ๆ กันในกลุ่มผู้ประกอบการ B2B Business to Business นอกจากนั้นยังมีการนำเสนอขายแบบ B2C Business to Customer ผ่านช่องทางออนไลน์ อาทิแอปพลิเคชัน Zoom Facebook เที่ยวอีสาน .com และเพจเครือข่าย LINE อีสานแซบนัว และเครือข่าย โดยนับเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการที่สนใจจากทั่วประเทศ ได้เข้าร่วมรับฟังและซื้อขายได้จากช่องทางออนไลน์อีกด้วย นอกจากนี้ภายในงานได้มีการแถลงความร่วมมือระหว่างททท.ภาคอีสาน กับหน่วยงานพันธมิตรด้านการท่องเที่ยวทั้ง 8 หน่วยงาน เพื่อร่วมกันผนึกพลังในการกำหนดทิศทาง และการดำเนินงาน ร่วมมือจับคู่กันในการทำงานส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นพิเศษในปี 2564 โดยการสนับสนุนจากททท.ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ททท.ภาคอีสาน สนับสนุนไทยเที่ยวไทย อีสานเที่ยววิถีใหม่สไตล์เมืองนอกเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพชาวไทย นิยมเที่ยวเมืองนอก เที่ยวแหล่งท่องเที่ยวไทยในสไตล์เมืองนอกในภาคอีสานแบบพรีเมียม โดยความร่วมมือระหว่างสมาคมไทยบริการท่องเที่ยว TTAA ซึ่งสมาคมและฐานข้อมูลนักท่องเที่ยวไทย นิยมเที่ยวเมืองนอกจับมือกับสมาคมการค้าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอีสาน ซึ่งมีสมาชิกผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว 20 จังหวัดภาคอีสาน รวมตัวกันจาก DMC นอกจากนี้ททท.ภาคอีสานทั้ง 8 สำนักงานเจาะลึกการทำงานจับคู่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ตลอดทั้งปี 2564 กับสมาคม โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมา ร่วมกับสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานี ร่วมกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น ร่วมกับสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลย ร่วมกับสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนม ร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการนำเที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานี ร่วมกับสมาคมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และผจญภัย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ร่วมกับสมาคมการค้าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอีสาน และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานบุรีรัมย์นายสมชายชมพูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือททท.ได้ให้ข่าวว่ากิจกรรมส่งเสริมการขายการท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยจัดขึ้นภายใต้ชื่องานส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว Amazing อีสานไตรมาส 1 ใช้ชื่อตอนทะเลบัวแดงกับทะเลใต้แอดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งททท.ภาคอีสานกำหนดจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายลักษณะนี้ขึ้นจำนวน 4 ครั้งในทั้ง 4 ไตรมาสในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วภาคอีสานและเชื่อมโยงการขายกับภูมิภาคอื่นๆโดยการจัดงานส่งเสริมการขายท่องเที่ยว Amazing อีสานไตรมาสที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ จังหวัดอุดรธานีครั้งนี้เน้นการเชื่อมโยงการส่งเสริมการขายเชื่อมโยงเป็นพิเศษระหว่างภาคอีสานกับภาคใต้ซึ่งตรงกับช่วงเวลาของฤดูการท่องเที่ยวของแต่ละพื้นที่ทั้งฤดูท่องเที่ยวทะเลบัวแดงอุดรธานีและช่วงฤดูการท่องเที่ยวทะเลใต้ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนกลุ่มนักท่องเที่ยวเป้าหมายที่มีศักยภาพในการใช้จ่ายสูงในพื้นที่ภาคอีสานและภาคใต้เพื่อการกระตุ้นการเดินทางและการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวภายในประเทศในสถานการณ์ที่ไม่สามารถเดินทางท่องเที่ยวนอกประเทศได้จึงเป็นการต่อยอดการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศช่วงฤดูการท่องเที่ยวของแต่ละภูมิภาคให้คึกคักมากยิ่งขึ้นตามแคมเปญการท่องเที่ยวใหม่ของททท.ออกไปช่วยเมืองไทย
แล้วก็ส่วนต่างๆนั้นก็จะเป็นการนำ
ท่องเที่ยวค่ะ ร่วมกันในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอย่างที่เราได้เกริ่นไปก็คือเป็นการผลักดันค่ะของทางททท.ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะภายใต้แนวคิดไทยเที่ยวไทยอีสานเที่ยววิถี
ขอบคุณ